อ่ะนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่สำหรับ สิบห้า เกมไม่ใช้เน็ตแนวขับรถเหมือนจริงในมือถือนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเกมแนวสไตล์แนวนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากนะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับเนาะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Reason, 'cause I don't wanna be.
เกมแรกเนี่ยใครที่ชื่นชอบเกมแนวขับรถที่เป็นรถแนวดับเพลิง แล้วก็มองหาเกมแนวขับรถแนวดับเพลิงเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Fire Engine Simulator นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมจำลองสถานการณ์ขับรถดับเพลิงนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยต้องไปทำภารกิจต่างๆ อยู่ในเมือง ซึ่งภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกไฟไหม้ต่างๆ อาจจะเป็นไฟไหม้รถไฟไหม้ตึกอาคารบ้านช่องนะครับเราเนี่ยก็ต้องไปทำกัน แล้วก็ภายในเกมจะมีรถให้เราเลือกขับ หรือว่าเลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ภารกิจต่างๆในเกมก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราเนี่ยก็ต้องไปเติมน้ำมันหรือว่าต้องเติมน้ำให้เต็มถังด้วยเพื่อจะได้ไปดับเพลิงให้ทันท่วงทีนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้หรือว่าอยากลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้แล้วก็เกมนี้ภาพกราฟิกไม่ได้กินสเปคเลยนะครับภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยจนเกินไปนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นไปลองเล่นกันดูได้นะเกมที่สองเนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์แนวขับรถแบบแนวก่อสร้างต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Drive Simulator สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถทำงานในงานก่อสร้างนะครับก็จะมีตั้งแต่รถแมคโครรถดัมหรือว่ารถยกของหรือว่ารถเครนนั่นแหละที่เราเข้าใจนะครับก็มีเยอะแยะให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในแต่ละภารกิจในตัวเกมก็มีให้เราเลือกเล่นเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะทำอะไรจะเล่นยังไงก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นกันโหมดภายในตัวเกมก็มีโหมดถึงเจ็ดโหมดให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยเกมนะครับจะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่เล่นเกมแนวขับรถที่จะบวกผสมแนวก่อสร้างเข้าไปด้วยนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามมากๆเพราะในการเล่นเกมนี้ก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยเกมที่สามเนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์ขับรถแนวส่งของนะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Grand Truck Simulator ทู นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถบรรทุกส่งของที่เราเนี่ยสามารถขับได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถเราเนี่ยส่งของอะไรได้นะครับก็ภายในเกมจะมีรถให้เราเลือกขับเนี่ยค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในการเลือกขับแต่ละคันก็ต้องไปเรียนบทเรียนแต่ละคันก่อนถึงจะได้ขับรถนั้นๆไปนะก็คืออาจจะต้อง เรียนบทเรียนที่เป็นบรรทุกที่เป็นของเล็กๆน้อยๆก็อย่างเช่นพวกอาหารต่างๆ ไปจนถึงรถบรรทุกที่จะบรรทุกสิ่งของหนักๆไปในระยะทางที่ค่อนข้างจะไกลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปเรียนอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รถนะครับของเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้เนาะจะมีชื่อว่า Police Patrol Simulator นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวตำรวจที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตำรวจสายตรวจนะครับบนท้องถนนนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นเป็นแบบ Open World ด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถขี่รถขับรถไปไหนก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับพยายามตรวจตาในเมืองว่ามีเกิดเหตุอะไรต่างๆ เราเนี่ยก็สามารถทำใบสั่งขึ้นมาให้ตัวของ เอ็น พี ซี ได้นะครับเนาะก็ภายในเกมก็จะมีรถต่างๆให้เราเลือกขับค่อนข้างเยอะแยะมากมายแต่ละคันมีความสวยงามแตกต่างกันสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองเข้าไปโหลดเล่นเกมนี้ดูได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะสำหรับเกมนี้นะเราก็มาถึงสำหรับเกมครึ่งทางกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมครึ่งทางในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Moto Depot นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์แนวขับรถอีกแล้วนั่นภายในเกมนะครับจะมีรถให้เราขับเนี่ยมากถึง หกสิบ กว่าคันเลยนะครับระบบการเล่นเนี่ยก็จะมีการเล่นแบบ Open World ด้วยนะคือแบบเล่นตามภารกิจหรือว่าไม่เล่นตามภารกิจก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยฝนตกแดดออกหรือว่าหิมะตกก็มีเช่นเดียวกันก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับเนาะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Russian Military Truck จะจำลองให้เราเนี่ยไปขับรถทางการทหารของทางรัสเซียเลยนะครับก็คือเราจะได้ขับรถทหารอะไรต่างๆคือรถติดอาวุธรถบรรทุกหรือว่ารถยนต์อะไรต่างๆได้ตามใจเราเลยเราสามารถเลือกขับได้เนาะตัวรถเนี่ยมันก็จะมีปืนหรืออาวุธปืนให้เราไปเล่นกันนะครับก็มีทั้งการปล่อยขีปนาวุธหรือว่าการยิงขีปนาวุธอะไรต่างๆก็เราเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นหรือว่าอยากลองเล่นเกมในสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคนะครับเกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Open World Delivery Simulator Taxi Cargo เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์การขับรถ รับส่งนะครับก็คือภายในเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถขับรถได้ตั้งแต่แท็กซี่รถขนของหรือว่าจะเป็นรถผู้โดยสารก็มีให้เราขับก็น่าเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าในแต่ละคันเนี่ยก็ต้องไปสอบใบขับขี่หรือว่าไป สอบใบอนุญาตก่อนเพื่อจะได้มาขับรถต่างๆเนาะก็ภายในเกมนะครับก็เราเนี่ยจะได้เริ่มต้นเป็นแท็กซี่นะครับแล้วก็ขับทำ quest ทำอะไรต่างๆไปเรื่อยแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องพยายามไปสอบใบขับขี่ของรถต่างๆด้วยถ้าอยากเล่นรถคันอื่นแล้วก็ภายในเกมนะครับจะเป็นระบบ Open World ด้วยนะก็คือเราเนี่ยสามารถขี่เล่นก็ได้หรือว่าจะเล่นตามภารกิจก็ได้เช่นเดียวกันภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Next Gen Truck Simulator นั่นเองนะครับแล้วก็ภายในเกมนะครับจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายแต่ละโหมดเนี่ยก็จะเป็นโหมดเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นแบบ multiplay ก็ได้แต่ว่าก็อาจจะต้องใช้ในการอัพเลเวลขึ้นไปแล้วก็จะมีพวกด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายแต่ละด่านก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยรถต่างๆเราเนี่ยสามารถขี่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมแนวสไตล์ขับรถขี่รถที่เป็นแนว simulator เล่นนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะครับเนาะเล่นเกมแนวขับรถที่เป็นแนวขับรถพยาบาลเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ambulance Game Real Car สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะได้ขับรถโรงพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินที่เราจะไปช่วยชีวิตคนนะครับก็ภายในเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยเล่นตาม quest เล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีภารกิจต่างๆที่เราต้องไปช่วยผู้ป่วยแล้วก็นำมาส่งโรงพยาบาลแล้วก็ภายในเกมก็จะมีรถต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้นะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกเล่นรถอะไรนะครับอืม แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีระบบกลางวันกลางคืนที่จะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศด้วยนะครับมีฝนตกแดดออกด้วยนี่ครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะสำหรับเกมที่สิบเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์ขับรถที่เป็นแบบรถออฟโรดนะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ultimate Off-Road Simulator นะครับสำหรับเกม Ultimate Off-Road Simulator เนี่ยจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์การขับรถออฟโรดในด่านต่างๆซึ่งภายในเกมเนี่ยจะเป็นด่านแบบ Open World แล้วก็เราเนี่ยเล่นวิ่งเก็บเหรียญวิ่งเก็บภารกิจไปเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรมากแค่เราเนี่ยวิ่งเก็บภารกิจไปเรื่อยแล้วก็ภายในเกมจะมีรถต่างๆให้เราเลือกเล่นเนี่ยค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ระบบการแต่งตัวถังรถหรือว่ารถต่างๆหรือว่าอุปกรณ์แต่งต่างๆก็มีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่มีภาพกราฟิกที่ว่าสวยงามมากๆมีชื่อว่า Bus Simulator Pro ทู นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนวรถบัสที่จะมีความน่าเล่นมากๆแล้วก็กราฟิกเนี่ยไม่ได้กินสเปคด้วยนะครับเพราะว่ากราฟิกก็ไม่ได้สวยอะไรแต่ว่าค่อนข้างจะมีระบบที่จะมีความน่าเล่นมากๆเลยนะครับตัวเกมนะครับยังมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะยานพาหนะให้เราเลือกขับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะได้ตังค์จากการขับขี่หรือว่าการขนส่งคนได้เยอะเท่าไหร่ก็สามารถนำมาซื้อได้เหมือนกันระบบสภาพอากาศก็เปลี่ยนตามด่านหรือว่าเปลี่ยนตามเวลาที่เกมเขาตั้งไว้นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมแนวขับรถแล้วก็แนวก่อสร้างกันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Construction Simulator ทู นะครับเป็นเกมภาคสองแล้วนะครับแล้วก็มีเกมภาคสามอยู่อันนี้แนะนำเป็นภาคสองที่ราคาค่อนข้างจะถูกกว่าเพื่อนนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นบริษัทก่อสร้างนะครับที่จะไปสร้างอะไรต่างๆตามเมืองนะครับซึ่งแล้วแต่ quest เนาะบางทีอาจจะไปสร้างถนนหรือว่าบางทีอาจจะไปทำสิ่งก่อสร้างต่างแล้วก็มีรถต่างๆให้เราเลือกขับค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราคาฝั่ง Android จะอยู่ประมาณห้าสิบสามบาทแล้วก็ฝั่ง iOS จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับไม่แพงอะไรมากนะเกมภาคต่ออย่างเกมทำฟาร์มกันบ้างในสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Farming Simulator ยี่สิบสาม Mobile หรือว่า สองพันยี่สิบสาม นั่นเองตัวเกมนี้นะครับต้องเลยว่าเป็นเกมที่ยอดนิยม สำหรับใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงมากๆถึงราคามันจะสูงไปหน่อยถ้าซื้อไปก็คุ้มอย่างมากเลยนะครับสำหรับเกมทำฟาร์มตัวนี้นะสำหรับเกมทำฟาร์มนี้จะให้เราเนี่ยขับรถหรือว่าเครื่องจักรต่างๆที่จะสามารถทำฟาร์มได้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันภารกิจภายในตัวเกมค่อนข้างเยอะแยะมากมายส่วนรถภายในตัวเกมก็มีให้เราเลือกขับมากถึงร้อยกว่าคันเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมเนี่ยออฟโรดแล้วก็มองหาเกมออฟโรดที่ port ลงมาจาก พี ซี บนมือถืออยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mad Runner นะครับสำหรับตัว Mad Runner เองจะเป็นเกมแนวออฟโรดที่เราเนี่ยสามารถเลือกด่านได้ว่าเราเนี่ยจะเล่นรถอะไรนะครับแล้วก็แต่ละคันเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่เราเนี่ยจะไปเล่นอยู่ในป่านะครับในการขับรถในการขนของเอ่ยขนรถเอ่ยหรือว่าจะเป็นการขนน้ำมันเอ่ยก็มีเหมือนกันรูปแบบเกมจะเล่นด้วยระบบ Open World แต่ว่าตัวเกมก็จะบังคับให้เราไปทิศทางที่เขาต้องการจะให้เราไปนั่นแหละนะฮะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยนะครับมีการติดหล่มมีการอะไรต่างๆที่มันสมจริงมากๆเลยนะเกมแนวขับรถไฟกันบ้างแล้วก็เป็นแนว simulator ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะสมจริงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Classic Train Sim นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวขับรถไฟแนวสไตล์แบบว่ายุค เก้าสิบ หน่อยๆนะครับ แล้วก็เครื่องจักรหรือว่ารถไฟของเราก็จะอยู่ในแบบว่าเตาถ่านหินนะครับ ที่มันทำออกมาได้ค่อนข้างดีก็คือมันจะมีพวกระบบการลุกไหม้เชื้อเพลิงเติมน้ำน้ำจะหมดตอนไหนก็ต้องไป take care ดูแลมีระบบการสังเกตเครื่องยนต์ต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีตารางการขับรถไฟไปที่นู่นที่นี่ตามที่ quest เขากำหนดให้เลยนะครับเนาะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นน่าโหลดอยู่เหมือนกัน ใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมแนวรถไฟบ้าง เบื่อสำหรับขับรถแบบบรรทุกแล้วขับรถก่อสร้างแล้วนะครับ ก็สามารถไปเล่นเกมแนวรถไฟกันได้นะ โอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบห้า เกมมือถือแนวขับรถ เหมือนจริง หรือว่าสมจริงบนมือถือนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม